สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับเทคนิคนะครับ การไล่หวีนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ช่องเนี้ยหลังใบหูนะครับ ทุกๆคนมีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับช่างที่ตัดผมใหม่ๆนะครับ วิธีการตัดนะครับ เดี๋ยวนะครับลูกค้าก้มนิดนึงครับ ผมตัดมาแล้วนะครับ จากช่องหนึ่งช่องสองนะครับ เหลือจากหลังใบหูเนี่ยนะครับ วิธีการตัดช่องนี้นะครับ ยากนะครับสำหรับช่างใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ ว่าจะตัดยังไงนะครับ วิธีการตัดก็ง่ายๆ เผินทิ้งก็ได้นะครับ หรือไล่หวีก็ได้นะครับ มาดูวิธีการไล่หวี
วิธีการตัดนะครับ
นะครับ
การไล่หวีปกติเวลาเรา
ลองใช้วิธีนี้ดูตัดจากท้ายทอยนะครับ กวาดขึ้นไปหาช่องที่สองตรงเหนือใบหูนะครับ ใช้ guideline ช่องที่สองตรงเหนือใบหูตัดได้เลยนะครับ ดูนะ นี่นะครับ guideline อยู่นี่แล้วตัดออกได้เลย นะครับ เห็นนะ แล้วก็ปล่อยลงนะครับ มันก็จะเป็นผมลากไสไล่ลงมานะครับ ดูนะครับ เห็นนะออกแล้ว ต่อไปนะครับ หวีต่อไปก็กวาดจากที่เดิมขึ้นไปหากลุ่มนี้ที่เราตัดไปแล้วเมื่อกี้ ตัด นะครับ แล้วก็หวีลงเห็นนะนะครับ เสร็จนะครับ กวาดจากที่เดิมนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆเห็นนะนะครับ หมดแล้ว นะครับ แล้วก็ไล่สวนกลับขึ้นไปเป็นช่องมันเลยนะครับ หาความทุยด้านหลัง ช่องนี้นี้นะครับ ได้แล้ว นี้นี้นะครับ พยายามวางหวีอย่างนี้ ถ้าวางอย่างนี้ไม่ถนัดเพราะมันติดต้นคอนะครับ ฝั่งขวามือจะมีปัญหาหลังใบหู นะครับ เนี่ย ค่อยวางในแนวนี้ก็ได้ หวีเฉียงสิบสี่สิบห้าองศานะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นได้เลยนะครับ ไล่ไปหาเหนือใบหูได้เลยนะครับ นะครับ เสร็จนะครับ เห็นนะ มาเชื่อมกันแล้วฝั่งนี้ นะครับ ตัดนะครับ ตัดนะครับ เห็นนะ เชื่อมกันได้แล้ว เชื่อมกันได้แล้วนะครับ นะครับ เห็นนะ นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ เห็นนะ ถ้าการไล่หวีออกไปก่อน นะครับ บางครั้งทรงผมนะครับ ทรงผมพยายาม ไล่หวีออกไปก่อน เวลาตัดผมมันจะง่ายนะครับ มันจะเห็นทรง ทรงพอคร่าวๆ แล้วค่อยมาไล่เก็บรายละเอียดเอาก็ได้นะครับ ก็สวยเหมือนกัน นะครับ เห็นนะ แป๊บเดียวได้แล้วช่องนี้ นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ การตัดผมด้วยหวีผสมผสานกับฟันรองนะครับ ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อมีประโยชน์สำหรับช่างใหม่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ